าวที่สะเทือนใจมากๆข่าวหนึ่งนะ
อืม
คือข่าวของน้องผู้หญิงอายุ 10 ขวบ
ค่ะ
ที่เหมือนกับน้องเล่นเกมเนาะ
อืม
เล่นเกมแล้วไม่รู้อีท่าไหนน้องเขาอยู่ใน Open Chat นี่ล่าสุดมีข้อมูลมา
ค่ะ
น้องเนี่ยไปสอบปากคำกับคุณแม่อีกรอบหนึ่งนะคะ
อืม
ยังคงอยู่ในคดีของสน.ประเวศ
ค่ะ
คือตอนนี้สน.ประเวศเป็นสน.หลักที่ทำหน้าที่ดูแลเพราะว่าตอนแรกไปแจ้งความที่สน.ประเวศ
อืม อืม
แต่ตอนหลังมันเริ่มมีคนพูดว่าให้ไซเบอร์เขาทำเถอะเขาถนัดกว่าประกอบกับร้อยเวรตอนรับเรื่องตอนแรกเนี่ยไปบอกว่า
อืม
ทางเดียวคือบล็อก
อาเพราะว่า
ตามไม่ได้หรอกตามยังไง
ไม่รู้ตัวตน
อวตารมาจาก Open Chat
อืม
ซึ่งท่านผู้กำกับวันนี้ยอมรับนะว่าตำรวจท่านนั้นร้อยเวรท่านนั้นเข้าใจว่าอายุเยอะแล้วด้วยนะคะพี่หมวยพูดอย่างนั้นจริงๆฉะนั้นณวันนี้นะคะปรากฏว่าตำรวจไซเบอร์มาช่วยดูแล้วนะ
อืม
ก็คือสน.ประเวศเนี่ยในฐานะที่เป็นเจ้าของคดีเพราะว่ารับแจ้งความ
อืม
ก็รวบรวมพยานหลักฐานวันนี้ก็เลยมีการสอบปากคำน้องโดยมีสหวิชาชีพมาคุณแม่ก็พาน้องไปสอบปากคำนะคะล่าสุดเพิ่งออกไปตะกี้นี่เองเนาะ
อืม ค่ะ
สอบปากคำโดยทางตำรวจสน.ประเวศแต่ว่านอกจากตำรวจไซเบอร์ที่มาช่วยดูคดีเพราะว่ามีความถนัดพิเศษเรื่องนี้ก็ยังมีตำรวจจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะเข้าใจว่าท่านผบชน.ท่านทราบเรื่องแหละ ก็สั่งการให้ลงมาช่วยดูแลอีกต่างหากฉะนั้นก็ร่วมทำกัน3หน่วยงานแต่ประเวศนี่ก็ดูแลพวกสอบปากคำอะไรเบื้องต้นพื้นฐานไปก่อน
อืม
แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวไซเบอร์กับนครบาลมาความยากของอันนี้คือมันมาจาก Open Chat
อาไม่รู้ตัวตน
พี่หมวยได้เล่นไหม Open Chat
ไม่ได้เล่นค่ะ
ตุนก็ไม่เคยเหมือนกันนะคะเห็นบอกว่าอยู่ในไลน์นี่แหละท่านผู้ชมได้เล่นไหมคะ Open Chat
เขาบอกว่าพอทางน้องเริ่มบอกว่าไม่เอาแล้วเราก็จะมีการแจ้งความอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยออกไปเลยออกจากกลุ่มไปเลย
ออกจาก Open Chat ไปเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แสดงว่าการคุยกันตรงนี้คือคุยใน Open Chat
Open Chat
แต่มีคนเดียว
ค่ะ
ถูกไหมคะ
อืม อาใช่แต่อันนี้เหมือนคุยกันระหว่างทางมิจฉาชีพกับทางน้อง
ปกติถ้าตุน กับน้องปกติถ้าตุนเข้าใจไม่ผิดเนี่ย Open Chat มันเหมือนท่านผู้ชมช่วยให้ความรู้ตุนหน่อยก็ได้นะคะ Open Chat มันคือ
หลายๆคนหรือเปล่า
ใช่ไหมใช่ไหมคะเหมือนเป็นการรวมกลุ่มกันที่มีความสนใจในเรื่องต่างๆใช่ไหม
เออ
แต่อันนี้มันเหมือนคุยกับน้องคนเดียวเลยอะ
อืม ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาว่า
อาใช่เพราะว่ามันวงเล็บแค่1คนเก่งม้าใช่ไหมคะ
ตำรวจ
อืม
คนเก่งม้าเนี่ยก็คือตัวคนร้ายเนาะเขาแทนตัวเองว่าเขาเป็นม้าเหมือนหมาม้ารับหนูเป็นลูกแล้วก็เรียกน้องว่าคนเก่งก็เหมือนกับตั้ง
อื ม ค่ะ
Open Chat ขึ้นมาเพื่อคุยกับน้องแค่คนเดียวใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ในสัญลักษณ์เป็น Open Chat ชัดเจนนี่แหละค่ะเป็นที่มาว่าตำรวจเขาบอกว่ามันยากเหมือนกันนะ
อืม
ยากในการตามเพราะ Open Chat เนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวคนระบุมาชัดเจนตรงนี้มันเป็นช่องโหว่หรือเปล่าไม่รู้ที่ทำให้ตามตัวยากขึ้น
ค่ะ
เรามีเสียงผู้กำกับสน.ประเวศเนาะลองฟังเสียงผู้กำกับดูสักหน่อยนะคะ
เขาเรียกว่ามันเป็น Open Chat เด็กเข้าไปเล่นเกม พอไปเล่นในเกมเนี่ยมันไม่รู้ใครคุยกันแล้วไม่รู้มันก็เล่นไปพอออนไลน์ไปเจอกันปึ้งเนี่ย มันก็ปรากฏ อย่างรอบนี้คนนี้เจอคนนี้อีกรอบนึงคนนี้เจอคนนี้โดยที่เราไม่มีทางรู้เลยว่าคนที่พูดน่ะเป็นใคร อันเนี้ยสิ่งหนึ่งที่เป็นหน้าที่ที่ตำรวจเราจะต้องตามให้รู้นะครับตามสืบให้รู้ว่าคนนี้เป็นใคร
ก็คือยอมรับว่าค่อนข้างจะยาก
ค่อนข้างยากเพราะว่า อย่างที่นำเรียนให้ทราบมันมีความ ซับซ้อนเรามีความสามารถในการรวบรวมพยานหลักฐานแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องที่ต้องใช้ เทคนิคหรือเครื่องมือที่มีความละเอียดสูงในการติดตามคนร้ายเนี่ยอาจจะต้องให้หน่วยที่มีศักยภาพในการทำแบบนั้นดำเนินการให้ณตอนนี้นะครับที่สน.ประเวศเรายังไม่พบเคสอื่นแต่ทีนี้ว่าเมื่อสักครู่ก็ได้คุยกับแม่น้องเขาเหมือนกันว่า อาจจะมีในลักษณะเนี้ย เพิ่มเติมอีกอาจถ้ามีผู้เสียหายเพิ่มก็มาเราจะได้รวบรวม พยานหลักฐานกันต่อ
นั่นแหละค่ะก็เป็นคดีละเดี๋ยวดูว่าจะตามได้มากน้อยแค่ไหนแต่ทีนี้ต้องย้อนกลับไปเผื่อท่านผู้ชมที่ไม่ได้ตามข่าวตั้งแต่เช้าและยังไม่ทราบเรื่องอันนี้อันตรายจริงๆน้อง10
อืม
ขวบเล่นเกมแล้วมีคนมาหลอกบอกว่าจะให้เพชรหลอกน้องต่างๆนานาพยายามจะให้น้องถ่ายรูปตัวเองกับคุณแม่ในทางที่ไม่เหมาะสมอะค่ะแล้วน้องก็กลัว
น้องกลัวแล้วก็น้องก็ไม่ยอมถ่ายนะคะพอไม่ยอมถ่ายเขาก็เลยบอกว่างั้นส่งเป็นชุดชั้นในมาก็ได้ให้ส่งของน้องด้วยส่งของแม่ด้วยน้องเองก็กลัวค่ะแล้วพอไม่ส่งทางม้าก็จะข่มขู่บอกว่าเดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้ไปบอกแม่แล้วจะทำให้แม่ขายของไม่ได้หนูไม่อายเหรอ แบบนี้มีแชทเยอะเลยนะคะที่ไปล่อลวงน้องอะค่ะ
เนี่ยลองไล่ดูเนี่ยเห็นไหมเกงในด้วยค่ะ
เอาชุดชั้นในให้ไปถ่ายแม่ตอนอาบน้ำก็มี เมื่อกี้แม่หนูกำลังแต่งตัวใช่ไหมคะบอกมาตรงๆไม่ใช่
เนี่ย
นี่
หนูแอบถ่ายแม่อาบน้ำได้ไหมคะ แล้วทุกอย่างจบ ม้าไม่บอกเอาไหมม้าคือตัวเองเนาะตัวมิจฉาชีพเนี่ยค่ะคนร้ายม้าไม่บอก แต่หนูแอบถ่ายแม่อาบน้ำ ดูสิ
ตอบค่ะ หนูขอละคร หนูไม่ได้อยากบอกให้จุดๆๆได้ไหมคุณเป็นคนบอกให้หนูถ่าย นี่ บางทีก็ถามว่าแม่โป๊อยู่ไหม
สุดท้ายนะคะท่านผู้ชมคือน้องเนี่ย มีการส่งคลิปเสียงของตัวเองส่งเข้าไปหาคนร้ายเสียงน่าสงสารมากเลยแต่ขออนุญาตไม่เปิดน้องร้องไห้เลยอ่ะแล้วเสียงน้องคือแสดงถึงความหวาดกลัวชัดเจนคือเราเป็นแม่คนเนาะพี่หมวยฟังแล้วรู้สึกสงสารจริงๆคุณแม่ยังบอกเลยตอนที่น้องมาบอกสุดท้ายดีตรงที่ว่าน้องมาบอกคุณแม่มาเล่าให้แม่ฟังถ้าเป็นเด็กคนอื่นที่ไม่ได้เล่าให้แม่ฟังนี่ไม่รู้เรื่องมันจะไปถึงตรงไหนเนาะแต่นี้น้องเล่าให้คุณแม่ฟังคุณแม่บอกตอนแรกโกรธมากเลยเพราะน้อง
โอ้โฮ ค่ะ
คือนึกว่าน้องถ่ายส่งไปให้
อืม
สุดท้ายสามีกลับบ้านมาไล่ดูแชทดึงคลิปเสียงออกมาคุณแม่บอกสงสารน้องมากก็เลยมาแจ้งความ
อืม
ลองฟังเสียงคุณแม่ดูนะคะ
ตอนแรกอ่ะคุยดีมากเลยเขาแทนตัวเองเป็นผู้หญิงบอกเนี่ยเขาสามารถที่จะแบบว่าให้เพชรได้นะแต่ว่ามีข้อแลกเปลี่ยนเขาก็บอกว่าให้ส่งภาพโป๊เปลือยแม่ของเขามาส่วนของน้องก็ถอดเสื้อผ้าได้ไหมแล้วถางขาออกน้องก็บอกว่าน้องไม่ทำถ้าเกิดไม่ทำอ่ะจะเอาออกจากกลุ่มแล้วก็ไม่ต้องได้เพชรเลยถ้าเกิดไม่ทำตามที่เขาบอกอ่ะจะมาฟ้องแม่ฟ้องญาติพี่น้องแล้วก็บอกเพื่อนที่โรงเรียน บอกทุกคนเลยเพื่อให้น้องอับอายแล้วน้องก็กลัวหนูไม่เอาแล้วหนูไม่เอาแล้วไม่ทำได้ไหมร้องไห้อ้อนวอนบอกไม่อยากทำแล้ว ไม่อยากจะทำเลยขอร้องเหมือนแบบโอ้โหร้องแบบใจจะขาดไอ้แม่ฟังก็บอกว่าโอ้โหแบบฉันจุกมาอกมากน้องก็เหมือนแบบว่าพิมพ์ไปบอกว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวหนูจะให้แม่ไปแจ้งความอ่ะไอ้ตรงเนี้ยอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เขาอะ รีบหลุดออกไปจากแชทพอหลังจากที่น้องเขาคุยเสร็จน้องเขาก็วิ่งร้องไห้ไปบอกแม่ที่ร้าน
น้องเพิ่งจะ ออกมาวันนี้ออกมาตอนบ่าย 2:45 นาทีนะคะวันนี้ไปให้ปากคำพร้อมกับคุณแม่ด้วยทางแม่ก็บอกว่าคือให้ข้อมูลใหม่ทั้งหมดกับทางพนักงานสอบสวนนะคะแล้วก็จะเน้นไปว่าน้องเข้าไปในกลุ่ม Open Chat ได้ยังไง
Open Chat เนี่ยนี่ทีมงานให้ข้อมูลมาค่ะบอก
ค่ะ
Open Chat นี่มี2คนก็ได้
อ๋อ
แล้วคือจริงๆมันส่วนใหญ่ก็อย่างที่เราเข้าใจกันค่ะพี่หมวยว่ามันจะเป็นกลุ่มที่มีหลายๆคนเนาะ
ค่ะ อืม
แต่มันสามารถจะมี2คนก็ได้แล้วความน่ากลัวของ Open Chat ก็คือสมมติมีแค่2คน
ค่ะ
แล้ว มีคนออกจากห้องไปสมมติเคสเนี้ยค่ะคนร้ายออกจากห้องไป
อืม
ตามตัวไม่เจอนะคะ
เออ
หาตัวไม่เจอ
แม้ว่าเราจะมีข้อความที่เราแคปไว้ได้ก็ตามไม่เจอเหรอคะ
อันนี้นะตามข้อมูลที่ทีมงานแจ้งนะคะบอกว่าหาตัวไม่เจอจาก Open Chat
อืม
โอ้นี่เป็นถ้าเป็นอย่างนี้จริงก็คือเป็นช่องโหว่ใหญ่
ค่ะ
น่ากลัวกว่าการใช้ไลน์ปกติทักมาคุย
ใช่พี่หนุ่มเอง อยากให้ตามตำรวจตามให้เจอเลย
เห็นพี่หนุ่มไปคอมเมนต์ใช่ไหมคะ
พี่หนุ่มไปคอมเมนต์ที่เพจอีซอที่เปิดเรื่องนี้ออกมาบอกว่าอยากจะให้เอาตัวมาดำเนินคดีให้ได้
โอ้น่าสงสารน้องมากแล้วก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดจับไม่ได้นี่จะไปหลอกเด็กคนอื่นแบบนี้หรือเปล่าท่านผู้ชมที่มีลูกมีหลานเนาะเด็กๆเดี๋ยวนี้ถ้าสมมติว่าเนี่ยใช้โทรศัพท์เองนี่ต้องเตือนเป็นอีกหนึ่งเคสที่ต้องสอนลูกหลานเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะทางคุณแม่ที่โพสต์เรื่องนี้ก็บอกว่าอยากใช้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่คอยดูลูกด้วยเวลาที่ลูกเล่นเกม
ค่ะ
ค่ะ